โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลเอฟเอคัพอังกฤษรอบ สิบหก ทีมนะครับเล่นนัดเดียวรู้ผลครับ ลูตันทาวน์ครับทีมอันดับ สิบแปด จากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้รองจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกนะครับลูตันเนี่ยรอบที่แล้วบุกชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง เลยครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในลีกบุกแพ้ลิเวอร์พูลมา หนึ่งต่อสี่ ยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นต่อไปนะครับร็อบเอ็ดเวิร์ดหมดสิทธิ์ใช้งานพวกแมตต์แอนเดอร์เซนทอมล็อกเยอร์นะครับรวมไปถึงเอริยาอเดบาโยในรายการนี้ผู้รักษาประตูนะครับร็อบเอ็ดเวิร์ดจะใช้ทิมครูนะครับส่วนที่เหลือก็น่าจะใช้แกนหลักหมดเลยครับพอมาถึงรอบนี้แถมเจอแมนซิตี้ครับดังนั้นประกันหลังอย่างกาเบรียลโอโชอามาริเบลนะครับดันกลางรอสบาร์คลีย์ซามิโลกองกาแนวรุกก็ทาฮิตชองคาตันมอริสอันรอสทาวเซนพวกนี้ครับเจอกับแมนซิตี้รอบที่แล้วเนี่ยบุกชนะสเปอร์มา หนึ่งศูนย์ นะครับล่าสุดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกบุกชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ยังต้องไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าหมดสิทธิ์ใช้งานยอสโกกวาดิโอนนะครับแต่ว่าในรายการนี้ประตูก็จะใช้เซฟานออเตกานะครับที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดใหญ่นั่นแหละครับดีอาร์สอาคานยี่ตรงกลางโรดี้หรือแม้กระทั่งโควาชิตกับมาริอุสนูเนสก็มีลุ้นได้เบียดลงนะครับส่วนนารุกอาจจะได้เห็นออสการ์บ๊อบลงตัวจริงในรายการนี้ครับที่เหลือก็ถ้าในแง่ rotation เนี่ยอาจจะได้ใช้เชเรมี่โดกูกองหน้าเป็นฮูเลียนอาวาเลสนะครับคือต้องเดาใจว่าเป๊ปจะส่งทั้งพวกเดอบรอยฮาลันหรือไม่กระทั่งฟิลโฟเดนลงหรือไม่นะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วนัดเดียวในเกมลีกปรากฏว่าแมนซิตี้บุกชนะ สองหนึ่ง ชนิดที่โดนนำก่อนด้วยนะครับมายิงแซงชนะครับแน่นอนก่อนเกมซิตี้บุกมาเป็นต่อเยอะพอสมควรเอาง่ายๆต้องบุกมายิงสองตามหน้าเสือแต่ว่าอย่าลืมว่านี่เป็นบอลถ้วยแถมซิตี้เดี๋ยวจะมีเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในคืนวันอาทิตย์สุดสัปดาห์กับแมนยูด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องเร่งตลอด เก้าสิบ นาทีครับในบอลถ้วยแบบนี้ครับดังนั้นพี่เจตมองว่าวัดใจลูตันดีกว่าครับอาจจะแพ้แต่แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกแน่ครับให้เชียร์ลูตันทาวเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย